Gucci Belt เออเออคือไม่ใช่นะ อย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์ลิซ่าแบ็คพิงเขาถือบ่อยมากนะคุณผู้ชมเรามีลิซ่าแล้ว เราก็ต้องมีโรเซ่ใช่ไหมคุณผู้ชมเหมือนมีแบบอำนาจมีแบบแสงประกายขึ้นมาถือกระเป๋าก็คือไปวางปึ้งก็คือทุกคนแบบว่าเฮ้ยตัวแม่มาอะไรอย่างนี้ ฮัลโหลทุกคนวันนี้จะมาแจกความสดใสกับน้องส้มนะคะ เอ้ยยายไหมกับมีสไตล์เหมือนเดิมค่ะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ กระแสชุดสีส้มเนี่ยมาแรงมากนะ ไม่ว่าจะเป็น item ต่างๆ ที่เป็นสีส้มเนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนต้องมีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตกเทรนด์นะคะ วันนี้ก็เช่นกันนะคะยายไหมจะพามารู้จักกับ 10 กระเป๋าแบรนด์ดังนะคะ ที่เป็นสีส้ม หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยสีส้มอ่ะมันจะ match ยากหรือเปล่า จริงๆแล้วมันอยู่ที่ inner ของเรานะทุกคน เราสามารถใช้ได้ทุกสีแล้วก็ใช้ได้ทุกวันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใบแรกกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะมาเริ่มกันที่นี่เลยค่ะ cos นะคะ mini bag Colette นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นี่นะคะ material ของเขาเนี่ยเป็นแบบว่ารักโลกคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใบนี้เนี่ยนะคะเจนนี่แบ็คพิงใช้ด้วยนะ แต่ว่าเจนนี่แบ็คพิงเนี่ยเขาใช้สีครีมสีขาวค่ะ แต่ว่าสีส้มอ่ะก็มีเหมือนกันสำหรับสายแฟร์นะ สามารถไปซื้อตามกันได้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยเริ่มต้นที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 นะคะแล้วแต่ร้านที่เราจะ pre-order นะคะ มาต่อกันที่ใบที่ 2 นะคะ คุณผู้ชมใครที่แบบว่าเป็นสายแฟร์ต้องรู้จักอยู่แล้วนะกับแบรนด์ Givenchy นั่นเองค่ะ ก็คือรุ่น G Hobo Bag นั่นเองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 70,000 บาทนะคะ ต้องบอกว่า fashionista เนี่ยเขามีกันเยอะมากนะคุณผู้ชม รุ่นที่ฮิตเนี่ยก็คือจะเป็นสีดำนั่นเอง แต่ว่าสีส้มเนี่ยยายไหมก็แนะนำอีกนะคะ เพราะว่าถือไปเนี่ยไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ใบที่ 3 นะคะกับแบรนด์นี้เลย Gucci Belt เออเออคือไม่ใช่นะ อย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์นะคุณผู้ชมก็คือต้องบอกว่าแบรนด์ Gucci ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์สำหรับสายแฟร์นะคะ ที่ต้องมีแล้วก็รุ่นที่ต้องมีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็คือรุ่น Matalis Mini Bag นั่นเองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 89,700 บาทค่ะ คุณผู้ชมเรียกได้ว่าราคาไม่ถึงแสนแล้วก็ได้ Gucci ไปถือกันแล้วนะใบที่ 4 นะคะ หลังจากที่Balenciaga เนี่ยนะคะ เขาได้ปรับโฉมใหม่นะทุกคน ต้องบอกว่าแบรนด์บาลองเนี่ยก็คือใครถือก็เท่นะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยก็คือแบบเท่หมดเลย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่แนะนำมากๆนะคะ เพราะว่าใช้ได้ทั้ง day ทั้ง night แล้วก็ได้ทั้งลุคสปอร์ตแล้วก็ลุค gala dinner ก็คือสามารถถือได้เหมือนกัน นั่นก็คือรุ่นนี้เลยโฮโลกัสนะคะ รุ่นนี้เนี่ยนะคะจะอยู่ที่ราคา 93,400 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมคุ้มมากนะทุกคน เพราะว่าทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย 90,000 กับกระเป๋า1ใบทุกคนลองหารดู 365 วันตกวันละกี่บาท แล้วก็ใช้ได้ทั้งกลางวันทั้งคืนได้เลย ใบเดียวเอาอยู่ ใบที่ 5 นะคะ เราจะมาอยู่กันที่ Celine Shoulder Triple Bag นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าใบนี้เนี่ยลิซ่าแบ็คพิงเขาถือบ่อยมากนะคุณผู้ชม ใครที่เป็นแบบว่าสายเกาก็คือต้องมีสายแฟร์ก็คือต้องมี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีสีส้มด้วยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบเก็บแล้วนะ เราจะได้แบบเป็นแบบตัว limited ตัวแม่ที่แบบไม่ซ้ำใครนะคะ ใบนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 110,000 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม มีเงิน 100,000 ก็แบบติดเทรนด์แบบน้องลิซ่าแล้วนะ โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ใบต่อมานะคะ เรามีลิซ่าแล้ว เราก็ต้องมีโรเซ่ใช่ไหมคุณผู้ชม สำหรับน้องโรเซ่นะคะ เขาจะใช้ Loewe รุ่น Puzzle Bag นั่นเองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 112,400 บาทนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่น้องโรเซ่เท่านั้นนะคะ ในเมืองไทยของเราเนี่ยดาราที่ก็ใช้กันเยอะมากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพี่แอนทองประสมนะคะ หรือว่าแม่ชมเนี่ยเรียกได้ว่าสายแฟร์ก็คือต้องมีนะคะ ทั้งเหล่าดาราแล้วก็เซเลบและมาถึงอีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือใบตัวแม่อย่าง Prada นั่นเองค่ะ มากันที่รุ่น Medium General นั่นเองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 144,700 บาทค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย working woman ต้องมีนะคุณผู้ชมใครแบบถือเข้าไปในห้องประชุมก็คือเหมือนมีแบบอำนาจมีแบบแสงประกายขึ้นมาถือกระเป๋าก็คือไปวางปึ้งก็คือทุกคนแบบว่า ตัวแม่มาอะไรอย่างนี้ มาต่อกันที่ใบที่ 8 นะคะ แบรนด์นี้ต้องบอกว่ามีมานานกว่า100 ปีแล้วนะคะ เขาขึ้นชื่อเรื่องเครื่องหนังมากๆนะคุณผู้ชม แล้วตอนนี้เนี่ยกระแสก็กลับมาฮิตอีกแล้วนะคะ กับแบรนด์กอหยาดนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะที่เรานำมาให้คุณผู้ชมชมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าสายแฟร์ก็ต้องมีอีกแล้วคุณผู้ชม เพราะว่าเขาถือแบบว่าไม่มีเอาเลยนะ รุ่นนี้คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่รุ่นคุณทวดจนถึงรุ่นหลาน สามารถส่งต่อไปถึงรุ่นสู่รุ่นนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 188,650 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเราเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือคุ้มนะทุกคน เพราะว่าแบรนด์เขาใช้ทนมากคุณภาพคือดีมากนะคะ มาต่อกันที่ใบที่ 9 นะคะ กับแบรนด์ Bottega นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าแบรนด์นี้นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่อง texture ของกระเป๋าแล้วก็รองเท้ามากๆเลยนะคะสำหรับสายหอบฝากแบบเรา สายที่แบบใส่ของเยอะใบนี้แบบยายไหมแนะนำมากๆเลย Bottega Veneta Lush นั่นเองค่ะ ใบนี้เนี่ยนะคะจะอยู่ที่ราคา 341,100 ค่ะ ต้องบอกว่าหนังของเขาอะทุกคนราคาเนี้ยถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าใช้ได้นานมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจไม่ได้มีแค่กระเป๋านะคะ แบรนด์นี้เนี่ยเขาก็ยังขึ้นชื่อรองเท้าด้วยนะคะ เพราะว่าใส่สบายมากๆค่ะ ต่อมามาต่อกันที่ใบสุดท้ายนะคะ ใบที่ 10 รุ่นในตำนานต้องบอกว่าต้องมีแบรนด์นี้ใครไม่มีไม่ได้ นั่นก็คือ LV หรือว่า Louis Vuitton นั่นเองค่ะ กับรุ่น Alma Bag นะคะ คือเหมือนจะเป็นรุ่นแรกเลยอะทุกคนสำหรับใครที่จะเริ่มซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็น่าลงทุนนะคะ กับ Alma Bag ของ Louis Vuitton นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 57,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครที่แบบว่ากำลังเริ่มต้นที่จะลงทุนในกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ก็สามารถเริ่มที่รุ่นนี้ได้นะคะ ใช้แล้วคุ้มมากๆ ถือไปไหนก็คือเป็นแบบว่า timeless ของ LV อีกหนึ่งใบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 แบรนด์ 10 สไตล์ที่ไหมพามาให้ทุกคนรู้จักกันในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าไอเทมสีส้มก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมีนะคะในช่วงนี้แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของแต่ละแบรนด์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยรายการ มีสไตล์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ EP หน้าอยากให้ไหมเนี่ยมาแนะนำไอเทมเด็ดๆ หรือว่าแฟชั่นการแต่งตัวแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเพจของเราได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ